ที่ใช้บัตร2ใบนะครับที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้นะครับที่บัตรใบหนึ่งเลือกสสเขตบัตรใบหนึ่งเลือก บัญชีรายชื่อหรือพูดอีกแบบคือบัตรอันนึงเลือกสสเขตอีกอันเลือกพรรคนะฮะที่เขาบอกว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ ก็กลับมาใช้รูปแบบบัตร2ใบแน่นอนนะครับเพราะว่าได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วที่ตอนแรกกำหนดไว้ว่าใช้บัตรใบเดียวเลือกทั้งคนและพรรคไปในบัตรเดียวกัน ก็ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้กราบขออภัยจริงๆนะโอ้โหเมื่อวานเหนื่อยจน หมดฤทธิ์นะฮะ ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงนะครับเมื่อวานกราบขออภัยด้วยนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรนะครับแล้วก็ทักทายกันในช่วงเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับโอ้คนอยู่ไกลมาก่อนเลยนะครับคุณอรสามาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีใครเข้ามาบ้างแล้วทักทายกันหน่อยอย่าเพิ่งโกรธกันจนไม่มาชมกันนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ไหวจริงๆนะฮะ งานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า2งานบ่าย2งานกลับมาหมดแรงเลยครับสลบไปเลยนะครับคุณกมลพันธ์ครับสวัสดีครับจากพิษณุโลกเช่นกันนะครับคิดถึงนะครับ คุณศศิชามาแล้วจากนครปฐมทองศูนย์มาแล้วสวัสดีครับคุณสิริพรยังไม่ทิ้งกันไปนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะฮะอยู่ชมกันก่อนแม้ผู้ชมจะหายไปนะครับเหลืออยู่ไม่กี่คนมาชมย้อนหลังกันด้วยนะครับคุณธานีสวัสดีครับนะฮะวันนี้ไม่ได้เอารูปมาลงให้ดูนะครับเพราะว่าส่งรูปกันไม่ทัน <laughs> ไปแล้วก็โอ้นะฮะงานเยอะจนส่งอะไรไม่ถูกเลยฮะคุณนุชครับสวัสดีนะครับไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นอนพักไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็เริ่มแต่เช้าเลยนะครับเมื่อเช้านี้ตอนประมาณ 8:30 น.นะครับก็เดินทางนำเอาอาหารว่างซึ่งมีน้ำผลไม้แล้วก็ขนมปังนะครับนะฮะ เป็นเบเกอรี่นี่แหละครับเอาไปให้กำลังใจสำหรับอสม.ในเขตของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองเขื่อนขันในตำบลอรัญญิกนะครับก็นำไปมอบให้แล้วก็ได้มีโอกาสพูดให้กำลังใจอสม.เป็นการเจออสม.ชุดใหญ่ครั้งแรกนะฮะที่ผ่านมาก็เจออสม.ที่เป็นหัวหน้าในแต่ละหมู่นะฮะแต่รอบนี้เจอกันทั้งกลุ่มเลยนะครับทั้งหมดเลย จากนั้นก็กลับมานะฮะเข้ามาบ้านนะฮะแล้วก็ไปเราก็มีทีมของเราไปบริการ น้ำสมุนไพรนะครับก็คือน้ำ เก๊กฮวยน้ำ เก๊กฮวยน้ำมะตูมอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ก็จัดไปบริการกันที่โรงเรียนวังน้ำคูที่ตำบลวังน้ำคูเพราะวันนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วังน้ำคูนั้นเขานัด พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่เขารับผิดชอบให้มารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับที่ต้องมารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วันนี้ก็บริการไปเท่าที่นับจากแก้วแล้วก็กว่า500แก้วนะครับอากาศมันร้อนครับคนที่มาฉีดวัคซีนก็เป็นผู้ที่สูงอายุนะฮะ60 ปีขึ้นไปนะฮะก็แน่นอนครับเมื่อนั่งรอการฉีดวัคซีนอะไรต่ออะไรก็จะร้อนนะฮะ บางท่านก็ปั่นจักรยานมาบางท่านก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาเราก็เลยนำเอาน้ำไปบริการให้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอเล็กนะครับของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังน้ำคูที่แจ้งข่าวมาเราก็ไป ช่วยได้ร่วมบุญกัน ส่วนตอนบ่ายนะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนเย็นนะฮะจนกระทั่งเลิกงานนะก็ไปเป็นวิทยากรบรรยายอยู่ที่เทศบาลตำบลหัวรอนะฮะอยู่ที่ตำบลหัวรอวันนี้ก็ไปบรรยายให้กับ ผู้บริหารนะครับทั้งนายกอบต.รองนายกอบต.นะสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็หัวหน้าส่วนนะไปพูดถึงเรื่องรัฐบาลดิจิทัลนะครับในแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลปี 2560 62 หรือ62ถึง64ผมจำไอ้60 65สิผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็มาปรับใช้กับเทศบาลของเรานะครับ เขตภารกิจก็กลับมานี่ฮะมาถึงครับก็นั่งเตรียมฮะเนี่ยเพิ่งจะหยุดพักเมื่อกี้ครับเตรียมขนมนะครับผมก็สั่งซื้อขนมเป็นวันนี้เป็นขนมปังนะครับฮอทดอกนะครับ สั่งมาแล้วเราก็เอามาแพ็คใส่ในถุงพร้อมกับน้ำผลไม้นะครับจัดเป็นถุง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 นะครับพรุ่งนี้จะเอาไปมอบให้กำลังใจกับอสม.ที่ตำบลบ้านคลองนะครับพรุ่งนี้ จะมาประชุมกัน230คนนะครับเราก็ต้องเตรียมนะฮะเตรียมที่จะ เตรียมอาหารว่างไปมอบให้230ชุดนะครับนะฮะ คุณศิริรัตน์บอกว่าอาจารย์ได้รับของเข้าไปอ่านยังคะส่งของมาให้ค่ะอ๋อครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับ ของที่ส่งมานะครับก็หลายท่านก็ส่งทั้งของที่ไปบริจาคบางท่านก็ส่งของมาให้ผมกิน <laughs> เช่นกระท้อน <laughs> นะขอบคุณมากๆเลยนะครับเหลือจะกินก็เอาไปมอบให้คนอื่นด้วยพรุ่งนี้230ท่านนะครับแล้วจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายนะครับพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงบ่ายสองนี่ครับก็เตรียมรดน้ำ นะฮะรดน้ำสมุนไพรอีกแล้วนะครับไปร่วมที่งานศพนะครับที่วัด จันตะวันตกนะครับพรุ่งนี้มีงานศพทางเจ้าภาพก็เชิญมาแล้วก็ ได้ประสานกันให้ผมนำน้ำไปช่วย บริการนะฮะสำหรับแขกเหรื่อที่มาร่วมในงานเพราะว่าก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการในการที่จะฌาปนกิจเนี่ยนะฮะ เคลื่อนศพลงมาแล้วขึ้นที่เมรุแล้วเนี่ยนะแขกเหรื่อก็มาส่วนใหญ่แล้วแขกก็ไม่ได้ขึ้นไปที่ศาลาก็มักจะรออยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งอากาศก็จะร้อนครับก็จะหิวน้ำนะฮะผมเองก็ถือโอกาสนำน้ำไปบริการให้กับแขกนะครับถือเป็นการร่วมบุญกับทางเจ้าภาพพรุ่งนี้ก็เสร็จการฌาปนกิจก็น่าจะประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับ 16:00 น.แล้วผมก็รีบเดินทางต่อครับไปบริการน้ำดื่มต่อนะครับนะฮะหลายๆที่เลยนะฮะต่อกันไปนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าไปไหนกันบ้างนะครับ คุณปวริศาขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับคุณดวงรัตน์สวัสดีนะครับคุณรัชกรนะครับจากสมุทรปราการขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ ทุกงานที่ทำมาได้นะฮะที่นำน้ำไปบริจาคได้ไปบริการได้ มอบสิ่งของให้กับ หน่วยงานต่างๆได้กับชุมชนได้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นนะฮะบุญของทุกท่านนะครับที่โอนเงินเข้ามานะครับที่ เข้ามาในโครงการเราจะ ก้าวไปด้วยกันขอบคุณมากๆเลยนะครับมีทั้งส่งของมาส่งดาวมานะครับแล้วก็โอนเงินมาให้บ้างนะครับก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับเพราะนี่คือ เป็นการทำบุญร่วมกันและนี่ผมได้ยินได้ทราบข่าวมาว่า มี ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่กำลังเดือดร้อนนะครับผมกำลังจะนัดเดินทางไปเยี่ยมที่ครอบครัวเขานะฮะแล้วน่าจะไปวันที่13หรือ14นี่แหละครับทราบว่า คุณแม่ก็เป็นคนไข้ติดเตียงนะฮะแล้วก็มีคนพิการอีกนะฮะตัวเองก็ทำงานอยู่คนเดียวแล้วตอนหลังก็ต้องยอมที่จะออกจากงานจากกรุงเทพมาอยู่ที่บ้านเพื่อจะดูแลแม่นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของบ้านเอาไปจำนองไว้สุดท้ายไปขายฝากอาจจะโดนยึดนะฮะเดี๋ยวจะไปดูครับอะไรที่พอจะช่วยได้ก็จะช่วยนะครับเราก็คงทำหน้าที่ของเราไปนะครับเอาละครับ ขอขอบคุณกับทุกท่านจริงๆนะครับวันนี้ผมจั่วหัวไว้นะครับในเรื่องประเด็นของกฎหมายลูกว่าในการเลือกตั้งนะครับก็ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยในบางมาตราชัดเจนแล้วตอนนี้ก็คือ การเลือกตั้ง ที่ใช้บัตร2ใบนะครับที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้นะครับที่บัตรใบหนึ่งเลือกสสเขตบัตรใบหนึ่งเลือก บัญชีรายชื่อหรือพูดอีกแบบคือบัตรอันนึงเลือกสสเขตอีกอันเลือกพรรคนะฮะที่เขาบอกว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ ก็กลับมาใช้รูปแบบบัตร2ใบแน่นอนนะครับเพราะว่าได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วที่ตอนแรกกำหนดไว้ว่าใช้บัตรใบเดียวเลือกทั้งคนและพรรคไปในบัตรเดียวกัน ก็เปลี่ยนละเพราะรัฐธรรมนูญแก้ไขเรียบร้อยแล้วว่าต้องเลือกบัตร2ใบ วันนี้นะครับก็ว่ากันด้วยเรื่องของกฎหมายลูกนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันตั้งแต่คณะกรรมาธิการ กรรมาธิการจะมีมติออกมาอย่างไรก็ตามจะต้องจบลงที่ สภานะครับเพราะว่าสภานั้นถือว่าเป็นผู้ที่จะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนนั่นเอง บัตร2ใบเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยนะครับเขาจะเอาเลขของพรรคเนี่ย เป็นเลขเดียวกันทั้งประเทศนะครับเลขของพรรคนะฮะเช่นพรรคกไก่นะครับเบอร์1พรรคกไก่เป็นเบอร์1ก็ใช้กันทั้งประเทศทุกเขตก็จะบอกแบบนี้ นะฮะแล้วก็ คนที่เป็นสสเขตสังกัดพรรคใดพรรคหนึ่งก็ต้องไปใช้เลขเดียวกันกับพรรคเช่น นายก อยู่พรรค A นะครับพรรค A เป็นเบอร์1นายกก็จะต้องเบอร์1ด้วยพูดง่ายๆคือทั้งสสสังกัดพรรคและทั้ง บัตรที่จะเลือกบัญชีรายชื่อเนี่ยเป็นเลขเดียวกัน แต่ต่อมาเนี่ยพอมันกลายมาเป็นบัตรใบเดียวกันเนี่ยมันก็เลยเกิดลักษณะของ เบอร์ของพรรคเนี่ยไม่เหมือนกันในทุกเขตนะครับเช่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพรรคยกตัวอย่างพรรคอะไรเดียวพรรคที่เก่าแก่ที่สุดแล้วกันพรรคประชาธิปัตย์ เขต1ของพิษณุโลก คนละเบอร์กันกับประชาธิปัตย์เขต1กับเขต2พิษณุโลกแล้วก็คนละเบอร์กับเขต3นะครับแต่รอบนี้นะครับออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่านะฮะ บัตร2ใบเนี่ยคือบัตรที่เลือกสสเขตกับบัตรที่เลือกพรรคหรือบัญชีรายชื่อเนี่ย ไม่ใช้เลขเดียวกันอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับนะนั่นหมายความว่านะครับบัตรของการเลือกตั้งเขตนั้นอาจจะเลขหนึ่งนะแต่เลขของพรรคอีกเลขหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณอุไรวันครับจากเยอรมันขอบคุณมากๆเลยนะครับเข้ามาทักทายกันนะครับ คุณชัยบอกว่าทักษิณยังมั่นใจว่าจะชนะแม้ว่าจะหาร500ผมว่าจริงๆแล้วนะฮะทักษิณเองน่ะ หวาดผวาการหาร500เลยนะครับนะฮะแต่ก็ต้องเก็บอาการครับ ทักษิณต้องการให้เป็นหารด้วยร้อยครับเพราะถ้าหารร้อยเนี่ยมันก็คือรูปแบบเดิมใน การเลือกตั้งที่เขาเคยแลนสไลด์นะครับในสมัยที่ใช้รัฐธรรมนูญปี 2540 ก็แลนสไลด์เลย แต่ถ้าหาร500เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมละและถ้ายิ่งเป็นหาร500ที่มีสสพึงมีด้วยแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้ คุณทักษิณไม่ชอบนะครับ แต่แน่นอนครับชอบหรือไม่ชอบอย่างไรเขาก็ต้องรักษาฟอร์มไว้ครับก็ต้องคุยโอ่ไว้ตลอดว่า เขาจะต้องชนะและเขาก็บอกว่าแม้จะหาร500เนี่ยพรรคเพื่อไทยเมื่อไปบวกกับพรรคก้าวไกลอย่างไรก็เกิน300นะครับ เขาดูเหมือนว่า เขาก็จะตีฆ้องร้องป่าวว่าเขาคือผู้ชนะนั่นแหละนะครับนะฮะแต่แน่นอนครับ แบ่งกันชัดเจนแบบนี้เลยนะครับว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลนั้นเป็นกลุ่มทางนู้นนะครับส่วนประชาธิปัตย์นะกับทางอะไรนะ พลังประชารัฐอยู่ฝั่งทางนี้แบ่งกันชัดเจนแบบนี้เลย อันนี้เขาแบ่งกันเองนะครับผมไม่ได้ไปแบ่งนายทักษิณเป็นคนแบ่งนะครับแต่ผมมองว่าจากการอภิปรายในสภา ตั้งแต่การตีรวนของฝ่ายค้านที่บอกว่า พิจารณามาหลายมาตราแล้วเหนื่อยเหลือเกินนะครับอยากจะพักนะครับขออนุญาตให้ปิดการประชุมนะฮะในขณะที่ทาง คุณหมอ ทางพรรคอะไรนะ พลังธรรมใหม่นะฮะ ก็บอกว่า อยากจะให้มีการหาร500กันแล้วอธิบายไปนะฮะแต่ดูเหมือนว่าสสของฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะแย้งตลอดเพราะณนาทีนี้นะครับจากคะแนนเสียงออกมาเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่า มันจะมีแนวโน้มไปทางหาร500มากกว่าหาร100นะครับ ตอนนี้พรรคที่ยืนยันว่าจะหาร100ก็มีพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทย เพราะว่าหาร100เนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์เต็มๆนะครับนะฮะแต่พอหาร500ปั๊บเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเองก็อาจจะทำให้เขาต้องปรับแผนแน่ผมเชื่อมั่นว่าคนอย่างนายทักษิณนะครับเมื่อเห็นว่าออกมาเป็นหาร500เขาต้องปรับแผนใหม่แน่ๆนะครับ อาจจะได้เห็น นวัตกรรมใหม่ทางการเมืองนะครับว่าเขาจะใช้วิธีการอย่างไรนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยพอเห็นกรรมาธิการนะครับ มีมติออกมาในระดับกรรมาธิการบอกว่าหาร100เนี่ยนะครับจากบัตร2ใบนายทักษิณก็ดีอกดีใจนะครับนะฮะแล้วแม้กระทั่ง ถึงขนาดส่งลูกตัวเองมาเพื่อเป็นแรงดึงดูดให้สสกลับมาอยู่ตัวเองต้องการจะสร้าง พรรคเพื่อไทยให้มันมีสมาชิกเยอะๆนะฮะแล้วก็สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้เกินครึ่งของสสในสภาคือ500คน ที่เรียกว่าแลนด์สไลด์ แต่พอ เข้ามาถึงนาทีนี้นะครับโอ้ยิ่งในสภาบอกว่า กระแสเสียงออกมาว่าจะหารเป็น500และแถมจะมีสสพึงมีด้วยเนี่ยเพราะว่ามันมีข้อบังคับอยู่ในข้อบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญเล่นเอานายทักษิณเองเนี่ยใจคอจะไม่ดีเลยนะครับคุณรักบอกก้าวไกลยังดำรงของเขาเองคงไม่ไปร่วมด้วยละค่ะอาจารย์นะครับ <laughs> นะครับคุณเจียมเจียสวัสดีนะครับนะฮะ ก็คงต้องจับตาดูกันนะครับช่วงนี้ผมไป ในแต่ละพื้นที่นะครับลงไป ให้กำลังใจอสมไปมอบขนมมอบของเบรกหรือว่าไปมอบสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งผมทำมาตั้งแต่มิถุนายนปี2564นะครับทำมาเป็นปีนะครับปีกว่าแล้วด้วย แต่เพิ่งจะเห็นในช่วงนี้ครับช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นโอ้โห ว่าที่ผู้สมัครสสลงคลึกเลยนะครับ <laughs> ลงเยอะมากนะครับแต่ก่อนไม่มีเลยนะครับ ไปแจกของให้กับพี่น้องประชาชนผมทำมาปีกว่าๆผมไม่เห็นหน้าตาคนเหล่านี้เลยนะครับพอเริ่มจะมีการเลือกตั้งนี่ตอนนี้ผมเห็นเต็มเลยนะครับเวลาไปมอบของให้กับอสมนี่ต้องทำใจเลยนะครับว่าผมจะต้องเจอว่าที่ผู้สมัครสสอย่างน้อยเลยเนี่ย 1-2 คนที่มานะครับเขาก็มาคุยกับอสมเอาของมาให้แล้วก็มาหาเสียงอะไรอย่างนี้นะฮะจนกระทั่ง คนที่ฟังผมอยู่เขาก็ถามว่าแล้วอาจารย์จักรจะลงพรรคอะไร <laughs> ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ พักผ่อนอยู่อย่างเดียวครับยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับพักผ่อนอย่างเดียวทำของผมไปเรื่อยๆครับนะฮะก็เพียงแต่ว่าที่เล่าให้ฟังเพื่อให้เห็นว่านาทีเนี้ยนะครับสถานการณ์ทางการเมืองนั้นว่าที่ผู้สมัครของแต่ละพรรคเขาลงพื้นที่กันเยอะมากนะครับ ผมไปงานศพเนี่ยนะครับ 99% ต้องเจอว่าที่ผู้สมัครนะครับยกเว้นเป็นงานศพเล็กๆนะฮะอย่างเช่นงานศพงานหนึ่งที่ผมไปนะฮะก็มีแขกอยู่ประมาณ20กว่าคนเนี่ยอันนี้มีแต่ผมนะฮะไม่มีผู้สมัครคนไหนมากันเลยนะครับ <laughs> คุณสนะบอกว่าเกือบมาไม่ทันเนี่ยยังดีนะที่มานะครับ ดีใจมากที่มาทันนะจ๊ะ คุณชัยบอกว่าเห็นมีคนวิเคราะห์ว่าพรรคเพื่อไทยจะส่งตัวหลักกลับมาเป็นสสเขตในครั้งนี้เขาจะส่งใครอ่ะ พรรคเพื่อไทยจะส่งตัวหลักกลับมาเป็นสสในเขตนี้หมายถึงเขตหนึ่งเขตหนึ่งพิษณุโลกเหรอครับเขตหนึ่งพิษณุโลกตัวหลักจะเป็นใครอ่ะ เพื่อไทยมีใครอ่ะนะครับเพราะว่า เห็นในพิษณุโลกเนี่ยมีแต่ออกจากเพื่อไทยไปอยู่ภูมิใจไทยกันนะครับอย่างเช่นสสนิยมช่างพินิจก็ย้ายนะครับจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่ พรรคภูมิใจไทยแล้วนะฮะก็คงต้องจับตาดูนะครับ คุณ จันนาใช่ไหมครับคุณแทมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะฮะเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเลยวันนี้สารภาพนะ พูดไปอาจจะ ฟังแล้วไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ผมพูดทั้งวันเลย <laughs> เลยรู้สึกว่าตัวเองพูดเยอะมากเลยวันนี้นะครับพูดทั้งตอนเป็นบรรยายพูดทั้งนู่นทั้งนี้นะครับคุณดารีบอกอย่าเผลอนะคะอาจารย์เดี๋ยวว่าที่ผู้สมัครจะแอบอ้างเอานะคะ <laughs> เจอมาแล้วครับนะฮะเราเอาขนมไป แจกนะครับทีมงานของว่าที่ผู้สมัครเขาก็เอาขนมผมไปช่วยแจกหน้าตาเฉยนะครับ <laughs> เขาเจอเขาเอาขนมไปบอกเขาช่วยเขาบอกว่าเขาช่วยแจกเขาก็มีน้ำใจเนาะมาช่วยผมเขาบอกว่าช่วยแจกจะต้องทำไงผมก็ต้องบอกขอบคุณครับนะครับแล้วเขาก็ไปช่วยแจกแต่ตอนแจกไม่รู้เขาบอกว่ายังไงเพราะเขาใส่เสื้อพรรคของเขานะครับก็มีฮะมีนะครับนะฮะก็ เจอประจำนะฮะแบบนี้นะฮะแล้วก็คุณอนุรักษ์บอกอาจารย์สะสมความดีไว้มาตลอดไปประชาชนเขาเห็นความดีและความจริงใจค่ะขอบคุณมากๆครับแล้วก็ไปเคยไปนะฮะไปให้แจกของที่ตำบลหนึ่งก็น่ารักนะครับเขาบอกว่าที่รับปากไว้ว่าจะ ให้เสื้ออสมเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ผมก็งงผมไม่เคยรับปากใครเลยนะถามไปถามมาอ๋อมีสสคนหนึ่งเขารับปากว่าเขาจะทำเสื้อของอสมมาให้แล้วพอผมเอาของไปแจกเขาเข้าใจว่าผม เป็นสสเพราะเอาของมาแจกนี่น่าจะเป็นสสผมบอกไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวผมอาจารย์จักร ผมก็เลยเข้าใจว่าเนาะบางทีเนี่ยเราลงไปเราได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยนะครับคุณชัยบอกที่เคยเป็นปาร์ตี้ลิสต์จะมาลงเขตครับเอ๊ะใครนะ เดี๋ยวต้องตาม ดูหน่อยนะฮะเพราะตอนนี้ที่เปิดตัวมาแล้วในพิษณุโลกก็เปิดตัวกัน มีพรรคที่เปิดตัวแล้วก็มีของ ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคของพรรคก้าวไกลชัดเจนอยู่แล้วเป็นสสคนเดิมนะครับสสปฏิพัฒน์ก็คงจะลงในเขตหนึ่งแน่ๆอยู่แล้วนะครับ พรรคอะไรอีกล่ะที่เปิดตัวแล้วเหลือพรรค พรรค ภูมิใจไทยอันนี้ยังไม่มั่นใจผมยังดูไม่ออกนะครับเพราะไม่รู้ว่าตกลงแล้วเขาจะส่งใครกันแน่นะครับในขณะที่กำนันอนุชิตเองก็ลงพื้นที่หาเสียง ก็เหมือนว่าจะมาในนามของพรรคภูมิใจไทยขณะที่สสนิดนะฮะซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็ประกาศว่าจะลงของภูมิใจไทยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเขาจะส่งใครกันนะครับ เราก็เลยจะรอดูนะครับที่ยังไม่เปิดตัวเลยก็เนี่ยพลังประชารัฐก็ยังไม่เปิดนะครับ ประชาธิปัตย์ยังไม่เปิดนะครับเพื่อไทยยังไม่เปิดนะครับแต่บางคนก็แปลกผมก็งงๆครับเปิดตัวแต่ว่ายัง ไม่รู้ว่าตกลงพรรคจะส่งหรือเปล่านะครับคุณศรีสมพรครับจากกันทรารักษ์โอ้ สวัสดีนะครับ อีสานของเรานะฮะบ้านเดี๋ยวผมจะเดินทางไปม.ขอนแก่นวันที่16นะครับนะบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ16กรกฎาคมนี้จะเดินทางไปนะครับใน งานศิษย์เก่าของคณะเทคนิคการแพทย์นะครับแล้วก็จะไปรับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะครับนะที่ คณะเทคนิคการแพทย์นะครับนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณทันนะครับคุณพอธิภาบอกมีกรอนไหมวันนี้ เนี่ยกรอนอยู่ในเนี้ยผมอ่านให้ฟังก็ได้แต่ไม่มีตัวเดี๋ยวอ่านฟัง นึกได้ละมีกรอนละ เดี๋ยวอ่านกรอนให้ฟังนะแต่ไม่มีตัวหนังสือขึ้นนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนกรอนผมเขียนไว้ เอากรอนอะไรดีนะวันนี้แต่เขียนไว้แล้วแหละแหมดีนะว่าทวงถ้าไม่ทวงผมลืมเลยนะเนี่ย นึกออกละกรอนนี้ โอเคพร้อมฟังยัง คุณยอดคมบอกว่าพรรคไทยภักดี <laughs> คุณสิทธิ์ไทยภักดีก็ยังไม่เปิดตัวครับนะฮะพร้อมยังฟังกลอนพร้อมยังวันนี้เอากลอนมาให้ มีคนทวงเลยนึกขึ้นได้เนี่ยถ้าไม่ทวงผมลืมนะคุณวรรณภาบอกรอฟังโอเคนะครับ อ่านกลอนให้ฟังนะ ทำไมกลัวทักษิณกลับ อันนี้เป็นคำถามที่คนชอบถาม ฝากฝั่งของเพื่อไทยเขาชอบพูดนะครับว่าทำไมต้องกลัวทักษิณกลับทำไมถึงกลัวกันนักกันหนาผมก็เลยโจกหัวขึ้นมาจากคำถามที่เขาถามนั่นแหละครับว่าทำไมกลัวทักษิณกลับ ผิดแล้วครับสดับใหม่ อย่างโง่เชื่องเรื่องกลับไทย กลัวทำไมไม่เห็นกลัว ที่กลัวหนักคือทักษิณ หลบหนีถิ่นบินหนีชั่ว ถูกชิงชังทั้งครอบครัว ซ่านซุกหัวกลัวคดี เห่าหอนเหมือนตอนไข่ตอนนี้หมายถึงการทำหมันนะครับ จากดูไบใช้หลบหนี อยากกลับไทยมาหลายปี แต่เพราะมีคดีความ ใครกันกลัวคนชั่วกลับ มาสิครับกลับสยาม เราตื่นตัวทุกชั่วยาม เตรียมตรวนล่ามหามเข้ากรง นะครับ เป็นบทกลอนที่ผม เขียนขึ้นมาเพราะว่า เวลาผมเข้าไปดูในโลกออนไลน์ผมเจอฝากฝั่ง ของสาวก ติ่งของ นายทักษิณมักจะพูดว่าทำไมต้องกลัวทักษิณกลับพูดว่าทักษิณจะกลับทำไมคนต้องกลัวเหมือนดิ้นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยจะบอกว่าไม่ได้กลัวนะฮะเข้าใจอะไรผิดแล้วเราไม่ได้กลัวนายทักษิณกลับแต่นายทักษิณต่างหากที่กลัวจนไม่กล้ากลับโถเอ้ยนะครับก็เลยเอากลอนนี้มาฝากนะครับก็อ่านให้แล้วเดี๋ยวผมจะไป เอาลงในเฟซอีกทีนะครับอ่านให้ท่านฟังก่อน เอาละครับวันนี้อ่านกลอนให้ฟังแล้วนะครับนะเตรียมจากกันไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับพี่จีครับเตรียมตัวล่ามหามเข้ากรง <laughs> ปรบมือรัวๆขอบคุณมากๆครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ พบกันนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ